ระวัง
อ่ะสวัสดีครับ
มันพอได้ที่มันทำงานเป็นถูกๆไม่ไหว
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ไอ้ตัวใหญ่ร้อยยี่ป่ะ
อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ
ตัวใหญ่
วันนี้ก็
ร้อยร้อย
ร้อยร้อย
ร้อยเอว ช่วงล่างใหญ่
ลูกค้ามาทาง มาจากทาง อุดรครับ มาดูเจ้า พี ซี ร้อยยี่สิบรุ่นห้า
ก็ได้ถอด
ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ เนี่ย KOMATSU มันต้องถอดแบบนี้แหละเนาะไม่เหมือนโกเบเนาะ
ครับดูปั๊มได้ครับ
โกเบมันเปิดอย่างนี้ได้
ครับ
แห้งสนิท
ไอ้ KOMATSU ตัว อะไรก็เปิดได้เนี่ย
ตัวไหน
ตัวนี่ละร้อยยี่ ว่าเปิดเปิด
เช็ค
เปิดว่าไรบ่
เช็ค
บ่ได้บ่ได้
เช็ค บ่ได้มันรุ่นนี้มันเป็นแบบนี้
คันรุ่นห้านี่เปิดบ่ได้เลยเป็นแบบนี้เลย
โอเค อืม
ครับ
มันเป็นอย่างนี้นะครับมาอย่างนี้เอง
ตัวนี้ปั๊มแห้งอยู่ครับผมดูแล้ว ตักดินดูเลย
ลองเช็คดู
แห้ง กระบอก
อันนั้นเปลี่ยน
ซึมนิดหน่อยไม่ต้องทำหรอกใช้ได้เลย
พอนี้เบะแต่มันแต่มันคลัก ยายงงน้อยเชยจรอม เป็นน้ำ
หรือจะให้ผมถ้าให้ผมเปลี่ยนโซ่ให้ก็ได้ <laughs> ผมรับจ้างเปลี่ยนให้ <laughs>
ที่หมดสมุทรสาครเกลน
เอาลองขับดูเลยจ้า
ไล่หมื่นหก
อันนั้นลูกไส้บ่
ลูกไส้ครับ
ขับไมโครบ่
บ่ท่านได้เป็นหรอกครับ
บ่
แต่ก็พ่อ ปลานี่ละ
อ๋อ ลองดูวะ
เคยครับ เคยครับของหน้าของไป
ลองดูเลย
จะให้เจ้าของเขาขับลองดูให้ดู
ลองไปขุดนั่นไปครับ
บอบอ
อะไรจะได้ตัวเลยเนาะ
บอเดี๋ยวกี่มือตัว
แต่ละคนขับ
ขับไปลองเอาดูไป นี่ตักตรงนี้
เออคนขับเออกระป๋องล่องขับออกไปก็
เอาเอารถออกก่อน
ตัวนี้ออกออกไปนี่ละไปล่องครับ
พรุ่งนี้เขาจะมาจากนครปฐม
ครับ
คนหนึ่ง
ที่แถวบ้านหน้า เพิ่นก็ใส่อยู่
รุ่นไหนครับ รุ่นนี้บ่
รุ่นนี้ละแต่บ่แม่นอันตัวตัวนี่มันมีสองร้อย สองร้อยตัว เขาใส่เขาใส่แต่ว่ารุ่นเป็นวันนี้ไม่เจ็ด
อ๋อ
ว่าเขาใส่สองร้อยแต่ว่ารุ่นนี้
ครับ
ร้อยยี่สิบสองร้อยนี่ อยู่แถวบ้านหลายอยู่
อ่า เดี๋ยวให้เจ้าของเขาลองให้ดูเลย
เขาก็มาเอาจาก แถวนี่ละไปขั้นหนึ่งมันขั้นโดดเลย
อืม
ลงรถมาเห็นใช่ว่าเสียติดเลยเลย
ฮะ
เสียติดซะแต่เลยเนี่ย
ไหน
ใช่ว่าแม่นบ่ แม่นบ่เสีย
<laughs> แมนครับ
อ่าเขาเขาไอ้ เห็นจากยูทูบสิบเอ็ดนาทีแล้ว
ตัวไหน
ก็มาตอนนี้ครับ
ตัวนี้นะ
ตอนที่รีวิว
ตัวเดินแรงดูอ่ะ
ที่โต
บิดตัวได้ คันรถปั๊มบ่แห้งตัวเดินบ่ดีบิดตัวบ่ได้ดอก อันนี้บ่ได้เร่งแห้งนี่นี่ บ่ บิดนี่
ของตัวหน่อยมันร้อยยี่สิบเต็มเลยอ่าไอ้ร้อยยี่สิบ ตัว
รุ่นไหน
ไอ้อาบน้ำพิเศษ
KOMATSU บ่
ครับ
อ๋อมันอาร์มพิเศษ
อ่าพิเศษอะไรเงี้ย
อาร์มพิเศษตัวนี้มันยาว แต่ว่าอาร์มพิเศษขุดดินแข็งจะสู้อาร์มธรรมดาไม่ได้ ครับ
อันนี้พิเศษ
อันนี้อาร์มธรรมดาครับ
โอ้ให้รถ
สวยนะ ทรงสวยดี ไอ้คันนู้นก็เร็ว คันนู้นเร็วมากเลยนะ แต่มันเป็นรุ่นสามมันเก่า เป็น control ลูกหมาก โอ้เดินขึ้นดิบๆเลยครับ ดูครับดูความแรงของปั๊ม ดูครับ โอ้ นี่ โชว์เลยครับ ปิดประตูหน่อยฝุ่นเข้า สนใจเอ้ยเอ้ย ฝากข้างนะ ท่านใดที่สนใจอยากจะฝากขายรถก็ ติดต่อผมได้ที่ช่องทางเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด ครับ อยากให้ไปรีวิวขายรถให้ก็ โทรมาคุยกันได้ครับ ฮะ
ความขุดก็โอเคนะเพราะว่า
ก็ดูอ่ะโหลดไหมดูอ่ะเอา
ความขุดไม่ได้เนี่ย
โหลดไหมล่ะ ดูโหลดไหม
โหลดเลยเว้ย
ฟังเสียงดูอ่ะ
เรื่องเล่นอู้ๆเลย
อืม ถ้าโหลดมันอ้วกอ่ะ นี่ คันนี้เอาไปล้างหน่อยสวยเลยติดฟิล์มใหม่ ติดฟิล์มตรงนี้ใหม่ โอ้ นี่ขนาดฟัน
แกไปทำไอโมบายไงแก
ขนาดฟันมันหมดแล้วเนาะ
อืม
ถ้าฟันใหม่สุดยอดเลยดูฟันมันทู่หมดแล้วนะ
ตอนแก ตอนแกไปไปถมไอ้เนี่ยสนามไอโมบายอ่ะ
ดูฟันว่ะ
ที่ที่ทำสนามมอเตอร์คอร์สแข่งรถอ่ะนั่นแหละบูมแกร้าว
อ๋อ
เลยเชื่อม
อืม
มันมีแต่หินไง
อืม
มีรอย
น้องมาคือไหม <laughs> เสียนุ้ยชอบใจเลย
โอ้กิจเขาลงไงเด็กน้อยเนี่ยลง
ถ้าไม่ถนัดมันก็จะเงื้อเงื้องักหน่อยครับ แต่พอขับไปเดี๋ยวก็ชินเองแต่มันก็ได้ <coughs> แรงเนาะ แรงอยู่ขนาดฟันหมดแล้วเนี่ย
แม่นแต่ตัวนั้นก็อยากล้มไงเนาะ ตัว
สลักวะ
พ่วน พ่วนบวมพ่วนบุ่ม
อ๋อโค่นบูมนะ ก็ธรรมดารถ สวยงาม เนี่ยซื้อรถต้องมาลองไงครับ ต้องลองนานๆหน่อย เอ้เสียนุ้ยสนใจแล้วเนี่ยเสียนุ้ยนี่ สนใจแล้ว เดินตามรถดำสวยๆจารัตนี่เริ่มสนใจรถแมคโครแล้วเสียนุ้ย มีรถดำกี่คัน
มีคันเดียว
รุ่นอะไร
เอส สิบแปด
เอฟ สิบแปด
ยางเก้า
โอ้ยางเก้าเลยบ่
ตอนนั้นมีแต่ยางเก้า
อ๋ออยู่อุดรนะ
ครับ
อยู่อำเภออะไร
อำเภอเมือง
อ๋ออำเภอเมืองเลย วิ่งเข้าเมืองเลยนี่
เข้าเมือง
ป๊าดราคาดีป่ะ
ก็ ใช้ได้อยู่
เท่าไหร่เท่าไหร่เที่ยวเท่าไหร่
เข้าเมืองก็ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อย
อู้เข้าเมืองเนี่ยนะ วิ่งไกลไหม
ประมาณสิบกิโล
ขาเดียวนะ
ครับขาเดียวสิบกิโล
โอ้ขาเดียวสิบกิโลครับ ท่านผู้ชม บ่อดินเป็นลูกรังบ่
ไม่ครับก็เป็นดิน ดินชั้นล่างธรรมดา
อ๋อ
ไม่ค่อยมีลูกรังแถวบ้าน
ไม่นี่กะว่าซื้อแมคโครไปรถวิ่งกี่คัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้ครับ นี่วิ่งมาจากบ้านเหรอ
ไม่มาส่งพี่สาวอยู่สารคามพอดีครับ
อ๋อมาเรียนอยู่สารคามบ่ ก็เลยตะเลิดมาดูเลย
ครับ
เอ้าทำไมมาเรียนอยู่ไกลแท้
พี่สาวเรียนเรียนมหาลัย
อยู่อุดรไม่มีเหรอ มหาลัยอ่ะ
มีมีราชภัฏ
อุดรเอ้อุดรไม่ใหญ่ใหญ่ไหมอุดรใหญ่ไหม
แล้วเครื่องมันไม่ดีมันไม่มีไอท่อหายใจแล้วมัน
เสียงนิ่มดีมากครับ โอ้หน้าดินสวยแท้ อันนี้เอามาสต็อกไว้ขายวะ
ครับครับ
ถ้าสต็อกแบบนี้ตักขายเที่ยวเท่าไหร่
สามร้อย
ฮะ
แถวแถวบ้านสองร้อยออกนอกพื้นที่มันสามร้อย
อ๋อหน้าฝนก็ตักออกขายได้เลยใครมาสั่ง
นี่เมื่อเช้านี่วิ่งไปสองเที่ยว
นี่
ครับ
เขามาสั่งบ่
ครับสั่งได้ขายได้เรื่อยๆ
ต้องไปขายนะคนต้อง
อืม
บ้าน วิ่งวิ่งเทพื้นว่าเที่ยวสามร้อย
อ๋อ
ไม่ไกล
เออคือเด
ดินสวยนี่
กลับมาแล้วเนี่ย จิตมันจะลักษณะคล้ายๆนี่
ครับ อาจจะ
ดินสวยครับดินสวย
ปวด
ฮะ เอ๊ะเครื่องผมไม่แน่ใจว่าเครื่องเท่าไหร่นะ คันนี้นี่ นี่ดึงให้ดูเลยครับไม่มีโหลด บ่ขับเบิ้งบ่
นะ
ขับเบิ้งบ่
ผมก็เปลี่ยนเยอะเลยใช่
ขับไป
โอเควะ
ไปลองเบิ้งไป นี่ลูกชายครับ ได้เรียนบ่
ใช่ก็เปลี่ยนเยอะ ลองยังดู มันหนาวแล้วลงมาหนาว มาก
วันวัน วันวันวันเอ็ด
อ๋อผ่อนคันเร่ง
ไม่ว่าก็นะ
เออมันก็ขับได้อยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ขับเป็นอยู่ ปื๊ดอุ้มดินไหม มันไม่ถนัด control นี้ คันนู้นก็ขายนะครับอยู่ข้างหลังครับ คันนั้น พี ซี ร้อย แอล ครับรุ่นสามครับ ตัวนั้นจะเป็นรุ่นพิเศษเอวสูงครับเอวลอย เร็วเหมือนกันครับคล่องมากเพราะว่าจะเป็นปั๊มไฮดรอลิก อ่าจะเป็นปั๊มรุ่นห้าไปแล้วครับเร็ว คันนู้น คันนู้นเหมาะสำหรับซื้อไปยืน ตักพวกหินพวกทรายครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นบาทต่อรองได้นะครับ คันข้างหลังนู่นนะครับ ท่านใดที่สนใจที่มองหารถ แมคโครไปไว้ใช้งานราคาประหยัดประหยัดถูกๆไว้ไปยืนตัก เอ่อปูนตักหินตักทรายก็ผมแนะนำอยู่คันนู้นนะครับอยู่ข้างหลังครับ สองแสนแปดต่อรองได้ครับรถพร้อมใช้งานครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็มาดูลูกชาย ลูกชายของคุณพี่มาจากอุดรนะครับ เออมีลูกชายชอบรถแบบนี้ก็ เป็นแต่สนับสนุนนะ เป็นใครใครก็สนับสนุนเนาะลูกลูกชายมาชอบทางทางด้านด้านรถแบบเนี้ย กดไหม เนี่ยหมาขี้เล่น
ไปไป
บักหมาขี้เล่น สินุ้ยเอารุ่นนู้นไหม นู่นอ่ะ
เอาไงครับ
ฮะ
ได้เลยเดี๋ยวได้แล้ว
เอาคันนั้นอ่ะ ไปยืน คันนี้ราคาถูกนี่
เออสองแสน
เออ
เอาไปไปแค่ฤดูการขายเนาะ
บอกเท่าแกมาดูคันนี้เลยประหยัดเงินนี่ ไปตักได้อยู่เนี่ยตักใส่หกล้อน่ะ
เดี๋ยวให้แกทดลองทดสอบคันนี้ด้วย
อืม
ให้พี่แกลองคันนี้ผมจะถ่ายให้ดู
เออ สองแสนแปด เอาลองดูตัวเดิน
ลองดูแล้วครับ ธรรมดานะลูกชายแกดิ
อ่า
เก่งนะนะ เออ เราต้องพาช่างมา พาลูกชายมาลองแมคโคร
ลองดูเลยครับ ใครมาก่อนใครตัดสินใจมัดจำก่อนก็ได้ก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ ลูกค้าก็จะมาอีกคนหนึ่งครับ ถ้าเจ้านี้จบมัดจำก็จะได้แจ้งเขา ว่าไม่ต้องมาแล้ว ต้องแจ้งเขาครับ เดี๋ยวรอดูครับ รอลุ้นก่อนครับท่านผู้ชม
ไปไปว่าผ่านแต่ว่าเห็นแต่ทางนี่แหละ เรียนตะโกเบ
อ๋อ มันเป็นยังไง
บ่รู้คือกันเอาไปเราเอา
ทางพูนส่วนมากเขาเล่นรุ่นนี้เยอะเดี๋ยวเนาะ
แต่ว่าเรียนแต่เรียนเป็นไอ้ตัวตัวหลังจากรุ่นนี้มาแล้วที่เป็นรถใหม่นี่ดีแต่ว่าแต่ว่ารถเก่านี่บ่รู้จักไร
อ๋อ เป็นยังสั้นอีก
ครับเป็นนักแขนเป็นนักแขนวัดสุไล
ผม
เพิ่งซื้อไป สี่สี่แสนสองซื้อไป
โอ้ ถ้าละ
ไปลงไปไปลงวัดไปลงงานเดินเข้าไปยังบ่ยังบ่ถึงหน้างาน ไอ้ เครื่องพัง
ลูกปืนตัวเดิน
เครื่องเครื่อง
เครื่อง
เครื่องพัง
<laughs>
เครื่องพังไปซ่อมเครื่องแล้ว
เออ
ซ่อมเครื่องแล้วก็ ไป ไปไหนอีกล่ะให้ว่าเป็นทุกจุดแบบสุดท้ายนี่ว่าเป็นตัวเดือน
บานใจเปลื้ม ขยายโมง
อ๋อ
ปวดหัวกุมขมับเลย
มันยาดอกมันนั่นเตรียม
เขาไม่เป็นรถบ่หรือยังไง เขาไม่เป็นรถแมคโครหรือเปล่า
เป็นแต่ว่าเขาว่าซื้อตามราคากับตามรุ่นเพราะว่าซ่อมเอาอย่างนิดหน่อย
วะ แรง
ไม่ได้ครับ ราคาขนาดนี้เล่นไม่ได้ ถ้าเป็นโกเบนะ
ปีโมเมนต์
ครับ
ผมบอกได้เลยว่า
การนี่
โกเบราคาอยู่ที่ประมาณห้าแสนอ่ะ ห้าต่ำกว่าห้าแสนมานี่ ซ่อมแทบไม่จบครับ ครับ
หมายว่าหมายว่าแกก็แกก็เป็นช่างช่างรถแมคโครแหน่
อืม
นั่นล่ะจนจนเนี่ยมือกุมขมับ
อ่า คือรถมันมันมันต้องตัดแล้วน่ะ มันจะเอามาซ่อมมันไม่อยู่แล้ว
ส่วนหลายเล่นแต่รุ่นเล่นแต่รุ่นห้านี่แหละครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นสร้างรุ่นห้า
อืม
แล้วบัดนี้การแก้ปัญหามันก็คือว่าถามๆกัน เฉลี่ยแชร์
อ๋อ
แชร์ประสบการณ์กัน
ครับ
ครับก็เลยก็เลยต้องเอารุ่นรุ่นห้านี่ล่ะไปเล่น
ครับ อยู่นี่เขาเล่นเด็กโกเบครับ มาร์กตีเยอะ มาร์กที
ครับ แม่นอยู่เห็นไอ้ช่องของ เสี่ยเพิ่นบ่ที่มีแต่มาที่
ครับ แรงครับ ปั๊มแรง กดตัวสบายเลย
รู้เป็นนางตัว เป็นเพลงยิ่งติด
อ๋อ ยังไม่เข้ามือ ไอตัวนี้มันสับ control ไม่ได้ป่ะ สับได้ตรงหน้าแป้นเลย
เป็น
อ๋อ
สายเอาเลย
ต้องสับหน้าแป้นอืมไม่ต้องเปลี่ยนสาย หมุนหกเหลี่ยมสี่ตัวออกแล้วก็หมุนกลับอย่างนี้เลย
ว่าคือทำว่าเจ๊
อ่า ไม่ต้องถอดสายเลย
พูดไหมเนี่ยที่เดียว สาย ไปโยกโยกหน้าเลย
เขาถนัดขับซ้ายขวาป่ะ สวิงอ่ะ ใช่ไหม
แม่นครับอันนั้นก็ต้นแก็บตัวนั้น
อ๋อ
ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน แต่สับได้ นี่เดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีสับง่ายๆเลย เป็นไหน ฮะ แห้งบ่
ไม่ไม่มาสับ
เนี่ย เนี่ยถ้าสับ control อ่ะสับแบบนี้เด้อ เดี๋ยวสิบอก อันนี้แชร์ประสบการณ์ความรู้ครับ ยกจับตัวนี้ออกดิ
มันฟิตเอานะ
จับตัวนี้ไว้ ถอดน็อต หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนี้ น็อตสี่ตัวนี้ อันนี้มันสวิงหน้าหลังใช่ไหม เราก็ เอากุญแจเลื่อนจับตัวนี้หมุนมาทั้งทั้งยวงเลยหมุนมาทางนี้ แล้วก็เสียบน็อตเข้าไป ไม่ต้องถอดสายสลับ ครับเนี่ย ถอดน็อตสี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วก็หมุนทั้งแป้นนี่เลยอ่ะ หมุนมาอย่างนี้ อ่าหมุนมาอย่างนี้ แล้วก็ใส่น็อตไปคืน อ่าอันนี้สวิงไปหน้าเนาะ อันนี้สวิงไปหน้า เราต้องหมุนแป้นไปให้มันอยู่ฝั่งโน้นเราจะได้สวิงไป ไปฝั่งโน้น ไม่ต้องถอดสาย หลักการง่ายๆเลยครับ ตัวนี้หมุนเป็นสบายๆเลย หมุนสบาย
น็อตสาม
น็อตสามตัว อ่ะปิดปิดกัน แชร์ประสบการณ์ครับเราสู่กันฟัง มาดูว่ามีไฮลิกเปื้อนไหม ถือว่าแห้งมากเลยครับ ดูปั๊มอยู่ โอ้ ปั๊มแห้งกิ๊บเลยไหม เฟรมยังสวยครับ เฟรมสวยหนา
แคเรียต้องไปทำใส่เนาะ
ฮะ
แคเรีย
อ๋อน็อตน็อตมันขาดนั่นน่ะ อ่า แคเรียน็อตมันขาด อ่ะท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ ก็ เดี๋ยวมาดูว่าจะ ยังไงครับเขาจะเอาไหมถ้าเอาก็ต้องมาจำวันนี้เลยเพราะพรุ่งนี้จะมีลูกค้าเข้ามาดูครับ อ่ะ อยากให้รีวิว รถขายรถให้ก็โทรเข้ามาครับศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดครับ ผมต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ